ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นปีที่ปรากฏการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่นะครับ ซึ่งก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีพยายามที่จะหาวิธีป้องกันมาเรื่อยๆ แต่ยิ่งป้องกันก็ดูเหมือนยิ่งยิ่งหนักขึ้นนะครับ เพราะแต่ละปีหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่สังเกตปีพศให้ดีนะครับ เมื่อเกิน สิบ ปีเนี่ยก็จะมีการน้ำท่วมใหญ่ของหาดใหญ่นะครับ ผมว่า สาม ครั้งที่ผ่านมา แล้วก็มีการท่วมทุกปีเนี่ยน่าจะมีทางออกนะครับ ผมมั่นใจว่า ครั้งถ้ามีครั้งต่อไปเนี่ยผมว่าหาดใหญ่ก็คงที่จะต้องย้ายเมืองหนีจากที่เคยอยู่แล้วล่ะนะครับ จากปรากฏการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ อยากจะบอกว่า ภาคใต้ ดีกว่านะครับ ตอนนี้หลายจังหวัดสตูลตรัง โอ้ น้ำท่วมหนักเลยนะครับ หนักแบบสาหัสสากรรจ์เลยนะครับ เกิดจากธรรมชาติหรือเปล่า ส่วนหนึ่งใช่ครับ เกิดจากมนุษย์หรือเปล่า ก็ใช่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า มนุษย์เนี่ยก็มีการสร้างบ้านเรือนต่างๆ อาจจะไปกีดกั้นทางขวางน้ำบ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นซีเมนต์บ้าง อะไรประมาณนี้มันมีหลายปัจจัยที่ทำให้น้ำท่วมฉับพลันนะครับซึ่งปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนถึงอย่างเช่นน้ำรอการระบายเนี่ยก็เป็น คำอธิบายได้อย่างดีเหมือนกันว่า พื้นที่มันถูกเปลี่ยนไปจากที่เคยเป็นพื้น ระบายเป็นพื้นดินต่างๆเนี่ยก็พอพอมีสิ่งปลูกสร้างมีตัวอาคารมีถนนคอนกรีตต่างๆเนี่ยก็ทำให้น้ำไหลช้าก็เลยเรียกว่าน้ำรอระบายแต่บางแห่งอย่างที่หาดใหญ่ตอนนี้ มันไม่ใช่น้ำรอระบายครับแต่เป็นงานเป็นน้ำท่วมครับท่วมแบบจริงๆจังๆกะเล่นกันให้ตายไปข้างหนึ่งเลยนะครับและโดยสภาพบริบทของอำเภอหาดใหญ่เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเป็นชามอยู่ในหลุมด้วยกันนะพูดง่ายๆถ้าเห็นอยู่ในอ่างดีกว่าน้ำก็ไหลมาจากทุกทิศทุกทางท่วมสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ หลายคนก็ ไม่คาดว่ามันจะ เร็วแรงขนาดนี้ก็เลยยังแบบเอื่อยๆอยู่เพิ่งออกมาอะไรประมาณเนี้ยแต่รู้ตัวอีกทีก็สายนะครับสายทั้งภาคประชาชนภาครัฐบาล ทั้งการช่วยเหลือนะครับแต่ก็ต้องชื่นชมครับคนไทยเนี่ยเวลาที่ไหนมีภัยมีปัญหาก็ช่วยกันเต็มที่แต่คราวนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทั้งทีมจิตอาสานี่จะไหวไปได้แค่ไหนนะครับ รวมถึงรัฐบาลจะไปรอดหรือเปล่าครับในการที่จะแก้ไขน้ำท่วมคราวนี้ต้องมา ช่วยกันลุ้นกันนะครับแล้วก็ถอดบทเรียนสอดประสบการณ์นะครับตอนนี้ไม่ต้องโทษกันหรอกครับว่าใครผิดใครถูกใครช้าใครเร็วนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เอาพี่น้องประชาชนนะครับหรือคนเป็นๆเนี่ยไม่ต้องห่วงทรัพย์สินแล้วล่ะครับตอนนี้ออกมาก่อนครับเอาชีวิตไปก่อนรักษาชีวิตไปก่อนนะครับทรัพย์สินเงินทองมันหายมันสร้างใหม่ได้แต่ชีวิตมันตายไปแล้วเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้นะครับมีแต่ความเสียอกเสียใจตอนนี้ก็อยากจะ บอกนะฮะทุกคนส่งข่าวมาหน่อยคนที่ยังห่วงทรัพย์สินกอดอยู่ที่บ้านแล้วไม่ยอมออกมาเนี่ยจนนาทีสุดท้ายต้องแบบ กระเสียกระสนออกมาขอความช่วยเหลือเนี่ยมันจะสายเกินไปนะครับผมมั่นใจว่าน้ำก็ยังจะไม่ลดลงง่ายๆหรอกครับยังอาจจะทวีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฝนยังตกหนักอยู่ จังหวัดโดยรอบต่างๆน้ำก็ท่วมเหมือนกันครับตอนนี้ ส่งต้องส่งกำลังใจไปช่วยทุกจังหวัดแล้วล่ะจะเป็น จังหวัดรอบๆสตูลพัทลุงตรังนี่ก็เริ่ม ให้เห็นน้ำท่วมหลากจากป่ามาเยอะแล้วนะครับต้องช่วยกันแล้วครับแล้วก็หลายจังหวัดครับมีการตั้งทีมที่เรียกว่าเป็นรูปแบบเป็นฟอร์แมตที่ดีไปช่วยแบบเป็นระบบเนี่ยก็ยกตัวอย่างที่จังหวัดพังงานะครับก็จะมีการ ส่งโรงครัวฮะจากส่วนราชการที่ช่วยกับกับภาคประชาชนเป็นเป็นภาพที่จะส่งโรงครัวที่รวมตัวกันระหว่างประชาชนกับภาคราชการจะไปด้วยกันนี่ก็ในรูปแบบของ ประชารัฐในภาพของจิตอาสาอย่างเงี้ยก็อีกมุมหนึ่งแล้วผมก็มั่นใจว่าหลายที่นะครับก็ช่วยกันไปเต็มที่ตอนนี้ฮะต้องรักษาชีวิตไว้ก่อน คือ ตอนนี้น้ำสะอาดก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันมันมีน้ำท่วมก็จริงครับแต่เราไม่สามารถกินน้ำที่มันไหลมาได้ถึงจะหิวแค่ไหนก็ต้องอดกลั้นเอาไว้รอน้ำใสๆจากขวดที่ไปยื่นให้นะครับแล้วตอนนี้ ผมเห็นภาพแล้วก็โอ้โห รันทดใจหดหู่นะครับหลังคาท่วมมิดเลยนะครับ อย่างเช่นประเภทสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยโอ้โหนะเขาจะอยู่กันยังไง ขนาดมนุษย์เองเนี่ยก็ เอาตัวไม่รอดนะครับต้องช่วยกันจริงๆนะครับตอนนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเกี่ยงกันแต่ตอนนี้ผมก็อยากจะ สะกิดกันนิดนึงว่า คือ น้ำเนี่ยมันไม่ได้ท่วมที่เฉพาะที่หาดใหญ่มันท่วมหลายที่มาก แล้วสาเหตุที่เกิดจากน้ำท่วมมันเกิดจากอะไรนะครับสมัยโบราณมันก็เคยมีน้ำท่วมเหมือนกันแต่มันไม่ได้ท่วมนานแบบนี้แล้วมันไม่ได้ท่วมแบบแบบอันตรายแบบนี้มันท่วม ค่อยเป็นค่อยไปแล้วค่อยหายไปซึ่งมันก็ไม่กระทบกับชีวิตเท่าไหร่ผมเองก็เคยเจออยู่ใน หมู่บ้านที่บิดที่เป็นน้ำท่วมครับแต่น้ำมันไม่ได้ท่วมแบบนี้มันท่วมแค่เม็ดสองเม็ดแล้วก็หายไปแล้วก็นำปูปลาอาหารมาให้ชาวบ้านด้วยซ้ำไปฮะน้ำท่วมสมัยก่อนนะแต่สมัยเนี้ยโอ้ไม่รู้นำอะไรมาบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้เศรษฐกิจ เศรษฐกิจไม่ต้องพูดถึงครับเอาเรื่องความมั่นคงทางอาหารเอาปากท้องให้อิ่มก่อนตอนนี้ก็ คือรักษาชีวิตก่อนแต่ปัญหาเนี่ย มันจะใหญ่มากครับปัญหาน้ำท่วมเนี่ยตอนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยพอช่วยกันได้อยู่หลังจากน้ำท่วมแล้วเนี่ยจะฟื้นฟูกันยังไงนี่โอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่และจะป้องกันกันยังไงนี่ในอนาคตนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดต่อแล้วเอาเป็นว่าถ้าที่ตรงไหน มีโอกาส น้ำท่วมบ่อยๆเนี่ยแต่ละครัวเรือนนะครับน่าจะมีเรือท้องแบนนะฮะติดเอาไว้ในบ้านบ้างเอาไว้ขนตัวเองออกมานะครับทุกหลังคาถ้ามีเรือท้องแบนเนี่ยติดไว้ประจำบ้านนะครับเหมือนเรือใหญ่ๆที่ก็มีเรือเล็กเก็บไว้ด้วยนะครับจะได้พยุงตัวกันเนี่ยตัวกันออกมาบางคนก็คิดว่าน้ำไม่ท่วมหรอกคือบทน้ำมันจะท่วมมันเร็วมากนะวืบนาทีต่อนาทีครับ แล้วตัวเนี้ยพอปีนไปหลังคาแล้วเอ้ามันยังท่วมหลังคาอีกแล้วจะไปไหนนี่ จะลอยเหรอโอ้ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็นิดนึงครับอาจจะเป็น ข้อคิดเล็กๆนะครับถ้าพื้นที่ไหนมีโอกาสน้ำท่วมบ่อยๆก็ควรจะมี เสื้อชูชีพติดไว้ในบ้านนะครับ แล้วก็มีเรือท้องแบนติดไว้ในบ้านสักลำสองลำก็ยังดีนะครับถึงมันไม่ท่วมก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งประดับบ้านแล้วกันนะครับก็ขอให้ น้ำที่มันท่วมอยู่ตัวนี้หายไปโดยเร็วนะครับด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ต้องพึ่งพาทุกสิ่งแล้วครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญรักษาชีวิตไว้ให้ได้นะครับและก็ขอให้คนที่โดนน้ำท่วมเนี่ยเข้มแข็งไว้นะครับทรัพย์สินที่หายไปหาคืนได้ครับและอยากจะบอกว่าประเทศไทยไม่เคยทิ้งกันครับ